ทีเด็ดบอลเฮียเล้ง1คู่เน้นๆวันนี้นะครับก่อนจะไปรับชมนะครับฝากโปรโมชั่นดีๆ สมัครสมาชิกใหม่ 1,000 บาทรับเสื้อบอลไปเลยทันที แล้วมีกลุ่มบอลเข้ามาทายผลฟุตบอลรับเงินรางวัล แอดไลน์ @hm123z นะครับมาเริ่มกันเลยนะครับคู่นี้เป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างไบรตันเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลนะครับคิกออฟเวลาตี 2ตรง คู่นี้เรทน้ำลึกไปทางทีมเยือนลิเวอร์พูลที่ปอป่านะครับฟอร์มล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับไบรตันชนะ 2 จาก 3 นัดหลังสุดนะครับไม่แพ้ใครนะครับเกมในบ้านแข็งแกร่งไม่แพ้ใครมา 3 นัดล่าสุดนะครับส่วนทางลิเวอร์พูลนะครับการันตีแชมป์แล้วนะครับฟอร์มแผ่วลงหลังคว้าแชมป์นะครับ2นัดหลังสุดไม่ชนะใครนะครับเสมอ 1 แพ้ 1 นะครับสถิติพบกันนะครับ5นัดหลังสุดลิเวอร์พูลชนะ 2ไบรตันชนะ 2 เสมอ 1 นะครับนัดล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลชนะไป2-1 นะครับคู่นี้นะครับไบรตันเล่นในบ้านเกมสุดท้ายของฤดูกาลนะครับมีแรงจูงใจมากในการทำผลงานสวยๆนะครับต่อหน้าแฟนบอลส่วนทางลิเวอร์พูลนะครับดูเหมือนจะหมดแรงจูงใจพอสมควรนะครับฟอร์มเริ่มหลุดตั้งแต่คว้าแชมป์นะครับความแน่นอนและสมาธิในเกมอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญนะครับซึ่งตอนนี้เจ้าบ้านดูมุ่งมั่นกว่าชัดเจนนะครับเกมนี้นะครับฟันธงลงไปที่ไบรตันที่ปอป่านะครับสกอร์ที่คาดนะครับไบรตันเปิดบ้านเอาชนะไปได้3-2แบบสุดมันเลยนะครับ